ยิ่งมีอายุยิ่งสวย ติ๊กกัญญารัตน์ครองโสดในวัย สี่สิบหก ปีต้องบอกเลยว่าสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนจริงๆสำหรับสาวติ๊กกัญญารัตน์วัย สี่สิบหก ปีที่หายหน้าหายตาออกไปจากวงการบันเทิงโดยก่อนหน้านี้เธอยังได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่ผันตัวเองไปทำงานด้านพิธีกรและเรื่องราวความรักผ่านทางรายการบางกอกซิตี้เลขที่ สามสิบหก พร้อมเผยว่าไม่ได้เล่นละครมาเกือบ สิบ ปีแล้วและหันไปผลิตรายการท่องเที่ยวเพราะในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่มีเด็กใหม่ๆเข้ามาตนเองอยากจบภาพสวยๆเป็นนางเอกที่ทุกคนจำได้การที่จะให้ขยับไปเล่นบทแม่ก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชื่อไม่ใช่ว่าเป็นนางเอกแล้วเล่นบทแม่ไม่ได้เพียงแต่ยังไม่เจอบทที่เหมาะกับตัวเองแม้ว่าจะมีหลายคนติดต่อเข้ามาในใจคืออยากเล่นบทดราม่ามากๆเศร้าก็เศร้าให้สุดอยากเล่นแล้วบีบคั้นตัวเองเล่นให้ลึกใส่อารมณ์เต็มที่การทำเบื้องหลังเป็นอีกก้าวที่ต้องเติบโตทุกคนมีความก้าวหน้าของตัวเองตนมีไฟยังทำได้อยู่จนวันหนึ่งเกษียณก็ค่อยทำอะไรสบายๆในขณะที่อยากให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้สำรวจตัวเองก่อนเข้าวงการด้วยว่าไม่ได้มีภาพที่สวยงามเพียงด้านเดียวเด็กๆหลายคนแม้กระทั่งหลานตัวเองอยากเข้านิเทศอยากทำงานตรงนี้อยากจะบอกว่าของเหล่านี้อยู่ที่พรสวรรค์พรแสวงแล้วก็ born to be ติ๊กมองว่าเด็กรุ่นใหม่ไขว่คว้าเยอะไปการทำงานตรงนี้ช่วงอายุงานค่อนข้างสั้นๆอยากให้น้องทุกคนตั้งใจเรียนภาพสวยงามที่เห็นไม่ได้อยู่กับเรายาวนานขนาดนั้นขึ้นอยู่กับสมองและโอกาสไขว่คว้าเยอะไปก็ท้อหลายคนหันไปทำอย่างอื่นก็มีมากส่วนเคล็ดลับดูแลรูปร่างหน้าตาที่ยังสวยสดใสติ๊กเผยว่าเน้นการออกกำลังกายเพื่อให้ firm แต่ไม่ได้ผอมลงเพราะยัง happy กับการกินซึ่งออกกำลังกายจนมีกล้ามจนคุณแม่ทักขอให้หยุดบ้างสถานะหัวใจอดีตนางเอกบอกว่ายังโสดตราบใดยังไม่แต่งงานก็เรียกว่าเป็นโสดไม่ปิดประตูแล้วยังคงรับสมัครเรื่อยๆตอนนี้ก็มีคนที่คุยๆอยู่ยังคิดว่าตนยังเลือกได้ขอคุยกับใครก็ได้ที่น่ารักยอมรับว่าเหงาเป็นคนที่เห็นภาพซึ้งในงานเวดดิ้งไม่ได้น้ำตาจะออกมาเองทันทีอีกทั้งก่อนหน้านี้เป็นคนรักเด็กมากอยากเป็นแม่มาตลอดจึงไม่กินไม่เที่ยวไม่สูบแต่คงยากที่จะมีลูกแล้วในตอนอายุเท่านี้ซึ่งสาเหตุที่ยังไม่ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่กับใครเพราะกลัวติ๊กเป็นคนรู้ตัวเองว่าอยู่กับใครจะเอาใจคนนั้นเต็มที่กลัวว่าเราเองบางอารมณ์ก็ control ตัวเองไม่ได้เพราะอายุเปลี่ยนอีกทางยุคสมัยทำให้ระแวงคนรอบข้างไปด้วยเขาจะอะไรไหมเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้อะไรก็ได้ภาพรวมทำให้เรากลัวกลัวใจตัวเองเราเป็นคนไม่ยอมคนวันหนึ่งถ้าเราไม่ยอมให้คู่ชีวิตแล้วมาถึงจุดแตกหักเราก็กลัวอีกว่าถ้าโปรโมชั่นหมดจะเป็นยังไงยังกลัวด้วยว่าถ้าเลือกคนนี้แล้วเราเปิดเผยเยอะเกินไปคนนั้นคนนี้อยากได้ของเราจะเป็นยังไงถึงจะกลัวขนาดนี้แต่สาวติ๊กก็หวังว่าสักวันจะต้องเจอคนที่ใช่คนที่บุญเสมอกันคนที่เดินสายกลางคิดดีทำดีอยู่ด้วยแล้วสบายใจแฮปปี้กับชีวิต